สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเที่ยงเนาะเอ้ย บรรยากาศในงานศพ ยายมีเนาะกำลัง คนก็หลายอยู่เนาะ กำลังสิย่อข้าวพี่น้องจ้า กูก็หาก็เห็นเมื่อวานนี่แหละ
อัน
อันนี้ลูกสาวแม่ใหญ่
ห้องไอ้นั่งตีนเท่านั้นตีนตีนเธอ
มือแม่ เอามากินแล้วไหมเนาะ
อีแม่อีแม่แม่
หึ
น้องน้ำตอนนั้นซุมเฮาเต้นน่ะนะ
เออ
นี่แต่บ่เซ่มันเท่านี้เนาะเฮาว่า
เออติดนานเนาะ
เฮาไปอยู่ไกลเติบ
บ้านบ่เห็นเฮามานั่งกินข้าวในนี่นะเอ้ยหน่อย
กันนะฮะติดนะฮะนะ
เออพี่น้องเอ้ยนี่
ก็มาติดมาซี่ลงน้อง
เอาใส่ซอง
อี
สื่นมามาตาม
<laughs>
ฮะ บ่อันขอถามหน่อยสุเจ้านั้นอยู่บ้านไหนมาจากบ้านไหนบ้านด่านบ่ เออบ้านด่าน
บ้านด่านเมืองชัยภูทอง
แม่นกับเมืองเดียวกันนี่แหละ
เมืองเดียวกัน
เออแม่น
บ่แม่นอีแม่อยู่เมืองไสอันเมืองซองคอนบ่แม่
บ่ แม่บอกคนบ่เป็นคนช่วง
คอยเบิ่งเจ้าอย่าคือคนชาวเมือง
เออ
ลางมือก็ไปหน้าปังลางมือก็อยู่
โดย
เออ
โดย มื้อนี้ยังเป็นคนโสดทั้งตูนบ่
พี่น้องเอ้ยผู้
มื้อนี้เป็นคนโชคตั้งตูนบ่
เอ๊ะมันห่มใหม่
อืม
จั่วน้อยบ่นั่นน่ะสี่องค์ห้าองค์บ่
แกงไม่
แกงหน่อไม้ไม่ค่อยกินนี่
อีแม่มาพี่แม่มักน้ำยาเนาะ
มาหอยไว้ดีหอยเถอะนี่
มันหยัดให้เฮาซื้อซอยนี่
ใช่
เกียถอน
มันถอนบ่ นี่หอย
ท่านบ่เบิดช่องห่อแล้วบ่เมื่อบ่
โดย
อีแม่กินแล้วสิได้ไม่แห้งต่อสู่แมลงไก่เจหนวด
เออเราสื่อกามาอันไหเขาผลิตให้
เขาเจ้าบริจาค
เออ เราบริเหตุขายเราเห็นอันไหนเอง
แต่หนาวมันเผ็ด
ส้มหน้าอีสิ ส้มหน้าน้องซี เจตวนบ่กินข้าวนำเขาบ่เจตวนนี่เนาะ
เมา
มันกินแหละแม่นะ
อ้าวทางนั้นก็สิบสี่บาท สีอันน่ะมากินเนี่ยสีขวดน่ะนะ <coughs> ขวดงามๆน่ะ อืม
บ่วงก็มีแต่
เนาะ
มันง่ายมันเด็กล่างใหม่ได้ไหมเด้อ
อืม
<coughs> เอาน้ำล้างเอาแม่ <coughs>
ยังไม่
หวานอยู่แม่ลำไยนะ
ยังใจเมียกะ
หวานเดี๋ยว
หมูหมดงาน พี่น้องปองปาย
เออ
ไป อันงานเนี่ยเตี้ยเนาะเมื่อกี้นะ
อืม บ้านเฮาน่ะไปสู่หัวตาคนน่ะที่บ้านเขาเจ้าบ่ได้อันนั้นใด
ประเพณีก็บ่รู้ไหนๆเนาะ
คนนี่หลายอยู่นี่คือแน่นี่แหละนี่
แถวนแถวนหวานนะพ่อคือกันเลย
อืมน่ะเขาเจ้าก็เมื่อน่ะเขาเจ้าก็เมื่อไปเมื่อมัน
เคยเห็น อืมศพลงแล้วก็เมื่อเลยเนาะพี่น้อง
เออ
งานนี้แปลกไหมจ๊ะ
เจ้าบ่ได้ไปส่งคือเฮาใด
ไปเกิดบนดีสมสุขเด้ออย่ามีเอ้ย
แล้วเขาเจ้าบ่ได้ไปคือเฮาใดส่วนน้อยอลีไปนั่น
อืม
จนสมมุติว่าในงานร้อยคนก็ไปหาสิบซะไป
อืม
เออ
ตอนนั้นเคยเห็นไปอีไปทางถ่าเลยงานศพนี่แหละ
อืม
ไปแต่ศพ
อืม
กลับไปโลดนี่แหละ
นั่นนี่แหละนี่น่ะนี่
อืมอืม
มาน้ำเฮาน่ะ คนละขางกับโจโก
อืมลูกชายกับบวชกับจัว จัวกองกับบวชบ่
เออ
เว้ยคนลูกได้ยายไปเกิดบดีสมสุขเด้อ
หมอเป็นล้านบ่หมอกอง
หลานแล้ว ลูกป้าไอ้เนาะ ภาษากับทางไปทางบ้านทางบ้านเขาเจอำมาลาเพิ่นพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกแม่น้องเท็นมาได้เนี่ยภาษาตัวนี้นะเคยมาเลย
เคยมาแล้วมาส่ง
มาส่งไผ
มาส่งปู่พ้นพออาอึ่งนี่เด้
เออ ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย อ้าวงัวตื่นเพลงบัดนี้
พระเจ้า เจ้าสีดาไว้ นี่ฮะนี่พระเจ้า
งัวงัวคนก็บ่หลาย บัดตอนงานเมื่อกี้น่ะป๊าดทุกคนนะ
ในงานน่ะมันลายอยู่หากบ้านพระเจ้าอันนี้เขาเว้ากับอ้ายว่าอ้ายบ้านพระเจ้าบ่ได้ไปส่ง
อืมฮ้อนฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยฮ้อนบ่จูงเนาะ
เห็นบ่หัวยาเขา
มาจูงบ่เที่ยงอีเจ๊ตวนบ่นี่นะ
อืม
มึงเซ็ตอีตวนมาแล้วมึงออกจากเฮือนบ่เที่ยงบ่ได้ดอก
ไปให้มันวิทย์เฮือนพระเจ้าปุกกระบอกเนาะคือว่าหั่นแหละ
อืมก็มีอยู่เฮ้ย แต่ก็ส่วนหน่อยเนาะ
ส่วนน้อยมา
อืม พี่น้องเอ้ยพอดีข้างๆเตียงเจ๊ตวนมึงบ่กล้าออกจากเตียงดอกแมลงนี่ เปิดเพลงอีก เอาซองแรงซองเศร้าเศร้ากอกแรงกอก ง่วยเจ๊ตวนมาเลยหมูสั้นตุลีกนะ
อ่า
มึงเซ็ตตวนง่วงมึงสิลงให้หน้าน่ะเนาะ
อะไรคะลูกเรา
แม่กับลูกมึงระวังลงคลองเลยเอา
มันจอดรถไว้มันใกล้
อ๋อ คือว่าขนมฮ้อนเขาก็ซื้อมาให้อยู่ ฮะ ขนมฮ้อนตั้งสี่ทงหมู่บ้านนะบอกไว้กันหาแก้วนะ
ใส่แน่นะบ่แพง อันนั้นมีใส่แบบปิดตายนะมันแพง
สองเดือนเท่าบาทเท่าก้อนก็สิบบาท
ป่าช้าเลย
ไฟใหม่เด้เอื้อยโทรออกไปแต่ตีสาม
อ้าวมันบ่ได้ลงเรื่องข่อยนะว่าอยู่เลย เขาจะลงยาตู้เย็นตาย
โอ้ยเอาลงแบบ
คนก็ละก็มีสมควรอยู่เนาะ
ไปเฮ็ดงานเฮ็ดแล้วก็พากันมานี่นะ มาเลยเนี่ยข่อยเมาเงินชวนจักแล้วตั้ง อืมมากี่แม่หรือ
ป่าช้าบ้านนาหัวคำ
ข่อยแล้วข่อยก็มา ตะกี้เพิ่นว่า มื้อนี้มาอยู่บ่เธอวะ ไปถึง ผีบ่เธอวะ แล้วจังเจ้า ว่าจะให้แล้วแต่ว่านี่เห็นงานมันบ่แล้วไปมื้อนี้
วางดอกไม้จันทน์พี่น้อง
เรายังว่า
ส่งยายมีขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า <coughs> บวชอยู่บ่
บ้านบดให้โลด บ่ได้ยาก
เออสาธุบุญแล้วเหรอแล้วก็
โอ้ยกับแบบน้องกู
ลูกชายยายมีพี่น้องจัน บวชจูงแม่ อืม
อ้าวกระบาดพี่หน่อย เอาจริงบาทนี่ อ้าว บาทนี่อ้าว ปากกับข้าวมันกระจับโอ้ย หมักเองแม่ กูตามรวยแล้วก็ไปติดตาม รวยรวยบัวเลยดิแม่เนาะไปตะตีเท่าไหร่
<coughs> เออ
ยันผมมาป่งตั้งกระบะลูกก้อย
ดิโดก็อยากว่านี่
เกือบก็บ่ได้ใส่
มือ ถ้าเบิ่งแนวแนวซั่น ลาแล้วเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี